ตามรอยพระราชา
ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการตามรอยพระราชานะคะซึ่งรายการนี้เป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือสำนักงานกปร.กับสถานีวิทยุจสร้อยค่ะเพื่อติดตามชีวิตของผู้ซึ่งเดินตามรอยพระราชาในทุกสาขาอาชีพนะคะแล้วก็สำหรับแขกรับเชิญของเราในวันนี้ค่ะเป็นคุณหมอซึ่งได้อุทิศตัวในการรักษาผู้ป่วยยากไร้มานานกว่า 20 ปีโดยยึดหลักการทำงานและการดำเนินชีวิตนะคะตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เปิดคลินิกรักษาคนไข้ที่มีรายได้น้อยและก็ยากจนนะคะซึ่งคลินิกเนี่ยตั้งอยู่ที่ตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ที่คลินิกนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ฟังจะมีป้ายบอกค่ารักษาชัดเจนเลยค่ะว่าเริ่มต้นที่0 ถึง 500 บาทเท่านั้นซึ่งคลินิกของคุณหมอท่านนี้นะคะนอกจากจะรักษาโรคทั่วไปโรคข้อกระดูกแล้วนะคะยังรับรักษาผู้ป่วยยาเสพติดด้วยค่ะวันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกันนะคะทำไมราคาค่ารักษาถึงเริ่มต้นที่0 บาทและคุณหมอเนี่ยค่ะได้นำแนวพระราชดำริมาปฏิบัติอย่างไรวันนี้เราจะไปสนทนากับนายแพทย์สมเกียรติกิจธรรมเชษฐ์นะคะเจ้าของคลินิกหมอสมเกียรติค่ะคุณหมอคะสวัสดีค่ะ
ครับครับ
ค่ะคุณหมอคะขอบคุณมากที่ให้เกียรติกับทางรายการนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะคุณหมอคะทราบว่าก่อนที่คุณหมอจะมาเปิดคลินิกรักษาโรคทั่วไปกับผู้ป่วยที่มีฐานะยากจนคุณหมอเนี่ยเคยเป็นแพทย์เฉพาะทางด้านโรคข้อกระดูกที่โรงพยาบาลกระบี่แล้วก็หลังจากนั้นก็ตัดสินใจลาออกมาเปิดคลินิก
อ๋อครับใช่ครับ
ค่ะ
ผมทำความนิดนึงนะฮะนะผมจบจากเตรียมอุดมศึกษานะ
ค่ะ ค่ะ
พญาไทนะครับแล้วก็เข้าต่อที่คณะแพทย์จุฬา
ค่ะ เป็นคนกรุงเทพเลยใช่ไหมคะคุณหมอ
นะครับ ไม่ใช่ครับก็อยู่ใกล้ๆกรุงเทพนะครับ
อ๋อค่ะ
ครับแล้วไปใช้ทุนที่โรงพยาบาลตะพานหิน นะครับ
อ๋อค่ะ
นะครับ แล้วก็ต่อมาก็ทราบว่าที่โรงพยาบาลกระบี่เนี่ยไม่มีหมอกระดูกไม่มีหมอผ่าตัดกระดูก
ค่ะ
นะครับผมก็เลยศึกษาต่อทาง ศัลยแพทย์กระดูกและข้อนะครับนะพอจบแล้วก็มาประจำเป็นศัลยแพทย์กระดูกและข้อคนแรกที่โรงพยาบาลกระบี่
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะอันนี้คือเมื่อ ปี
ปีประมาณปี2535นะครับ
ไหน อ๋อ2535ค่ะ
ครับครับ
ค่ะ แล้วคุณหมอทำไมถึงได้ตัดสินใจ
นี่
ลาออกใช่ไหมคะลาออกเลยใช่ไหมคะมาเปิดคลินิก
ครับใช่ครับก็คือเราจบมาอยู่ใหม่ๆเนี่ยตอนนั้นกระบี่ก็เป็นจังหวัดเล็กๆนะฮะเล็กสงบนะครับ
ค่ะ ค่ะ
งานเยอะนะครับคนไข้ก็มีมากนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ทำงานได้ตลอดนะครับตามวิชาที่เราเรียนมา
ค่ะ
ทีนี้ก็สัมผัสกับคนไข้ส่วนใหญ่ซึ่ง ไม่ค่อยมีนะฮะไม่ค่อยมีแล้วก็
อืม
ในด้านการรักษาของเราเนี่ยส่วนใหญ่ที่เราทำเนี่ยก็คือผู้ป่วยที่พิการผู้ป่วยที่มีบาดเจ็บผู้ป่วย
ค่ะ อืม
ที่มีความเจ็บปวดนะฮะแล้วก็ทำงานไม่ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ก็ส่วนใหญ่พวกนี้ก็ฐานะก็ไม่ค่อยดีอ่ะ
ค่ะ
เราก็ต้องช่วยเขาให้หายจากความเจ็บปวดนะฮะหายจากความพิการ
อืม
นะครับ
ค่ะ
ทีนี้ก็สัมผัสได้โดยตรงเลยว่าถ้าเราไม่ช่วยเขาเขาก็จะช่วยครอบครัวเขาไม่ได้ส่วนใหญ่เป็นหัวหน้าครอบครัว นะครับ
ค่ะ
ก็ต้องช่วยเขาให้หายเจ็บป่วยเร็วๆแล้วก็เขาจะรีบทำงานได้จะมีรายได้เลี้ยงครอบครัว
ค่ะ
ทีนี้อยู่โรงพยาบาลนี้เราก็ทำได้ไม่มากนักนะครับ
ค่ะ
ไม่มากนะเพราะบางทีมีคนไข้หลายรายซึ่ง
อืม
จะไม่ต้องผ่าตัดแต่ว่าต้องใช้การรักษาต่อเนื่อง
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ โรงพยาบาลแล้วก็งานก็ค่อนข้างจะเยอะพอต่อเรามาสัก
ค่ะ
3-4 ปี
ค่ะ
ก็มีหมอน้องรุ่นน้องมาช่วย
ค่ะ
ผ่าตัด
ค่ะ
เราเลยเอาลาออกมาครับมาเปิดคลินิกเต็มตัวเพื่อจะทำงานด้านนี้ด้วยนะครับ
อืม
ได้สังคมสงเคราะห์ของเราที่เรา
อ๋อค่ะ
ศรัทธาในความคิดนั้น
ที่บอกว่าไม่ค่อยจะมีหรือว่าไม่ค่อยจะมีเงินใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็เลยออกมาช่วย
คือ ผม คือเรียกว่าไม่มีนะฮะหรือไม่ค่อยมีเลยดีกว่านะแล้วก็เพราะ
ค่ะ อื มค่ะ
ว่าส่วนใหญ่มาหาเราคือพวกที่ทำงานหาเช้ากินค่ำ ตอนที่ชาวสวนชาวไร่นะครับนะ
อืม ค่ะ
ครับแล้วเขาก็ทำงานได้รายได้ก็วันต่อวันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
ก็ต้องช่วยเขาหายเจ็บป่วยเร็วๆ
ค่ะ
แต่เรามาทำคลินิกเต็มตัวนี่ก็ เจอผู้ป่วยอย่างนี้เยอะแล้วก็ ดีใจที่ได้ช่วยนะครับที่ได้ช่วยเขานะครับ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็มีดีเพราะเราทำที่โรงพยาบาลเนี่ยเราก็จะ
ค่ะ
ยุ่งกับงานด้านอื่นไปด้วยนะครับ
อื
นะฮะนะครับไม่ใช่การรักษาอย่างเดียว
ม ค่ะ ก็คืออยากจะมีงานของบริหารอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นการมาเปิดคลินิกส่วนตัวเนี่ยมันก็ทำให้เราได้รักษาอย่างเต็มที่อย่างนั้นหรือเปล่าคะคุณหมอ
ครับครับใช่ครับนะฮะเราก็จะเจอกับผู้ป่วยมีปัญหาเขาได้มากนะครับ
อ๋อค่ะ ค่ะค่ะก็เลยลาออกมานะคะแล้วก็มาเปิดคลินิกของตัวเอง
นะฮะ ครับ
นะคะ
ครับ
ก็โอ้จากวันนั้นถึงวันนี้นี่ก็20กว่าปีใช่ไหมคะ
ครับครับ
ค่ะซึ่งต้องถามเลยว่าอย่างในเรื่องของการทำงานของคุณหมอเองเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะเพียงแค่การที่จะรักษาเฉพาะทางด้านของโรคข้อกระดูกเท่านั้นแต่ว่าคุณหมอเนี่ยยังรักษาผู้ป่วยซึ่งติดยาเสพติดด้วยแล้วก็ฟังที่หมอบอกก็คือเหมือนกับว่ายังใช้เวลาว่างกันเป็นจิตอาสาช่วยสังคมสงเคราะห์คนอื่นด้วยใช่ไหมคะคือเข้าไปดูผู้ติดยาเสพติดในเรือนจำ ตรงนี้ต้องถามคุณหมอว่ามีอะไรที่เป็นแรงบันดาลใจที่จะคือทำให้รู้สึกว่าอยากจะช่วยเหลือคนกลุ่มนี้ค่ะที่ปกติฟังแล้วคืองานที่คลินิกเองก็คงจะยุ่งมากอยู่แล้วเพราะว่าคลินิกเปิดทุกวันเลยใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ครับเราเปิดทุกวันนะพอเราออกจากโรงพยาบาลเปิดทุกวัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คืออย่างนี้มันเริ่มต้นที่ความคิดก่อนนะครับนะเริ่มต้นที่ความคิดก่อน
ค่ะ
คนไข้ที่มาหาเรานี่นะฮะนะก็ เขาจะมาเนี่ยถ้าเราเจอสภาพคนไข้มากๆเนี่ยเราจะเห็นว่าเขามาหาเราด้วยความมุ่งหวังนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มาด้วยความทุกข์นะฮะไม่ทุกข์กายก็ทุกข์ใจนะฮะ
ค่ะ
มาเห็นเรายกมือไหว้เรา นะครับ นะว่าขอให้เราช่วยเหลือเขาบรรเทาทุกข์ นะฮะ
ค่ะ
ก็ขอว่าหวังว่าเราจะเข้าใจเขาหรือว่าเราจะเห็นใจเขานะครับนะว่าเขามีทุกข์จริงๆที่มาหาเราช่วยเรายกมือไหว้เรา
ค่ะ
เขาเห็นเราเหมือนเป็นพระนะครับหรือเป็นเทวดานะที่จะบรรเทาทุกข์เขาได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ ก็เป็นหน้าที่ของเราโดยตรงนะฮะของแพทย์โดยตรงที่ต้องช่วยเหลือเขาเต็มที่ถ้าเราจะช่วยได้โดยที่เรา
ค่ะ
ไม่ต้องไปคิดถึงค่าตอบแทน
อืม
เพราะว่า พอเขายกมือไหว้เราเนี่ย เมื่อเรารับไหว้เขาแล้วเนี่ยครับเดี๋ยวเขาก็ไหว้เราด้วยความศรัทธาความเคารพ
ค่ะ
เรารับไหว้เขาแล้วเนี่ยเรารับสมมติของความเป็นพระของความเป็นเทวดาไปแล้ว
ค่ะ
นะฮะเราก็ต้องช่วยเขาเต็มที่นะครับนะ
อืม ค่ะ
ให้
ค่ะ
เขาพ้นจากทุกข์นั้นแล้วก็ให้
ค่ะ
เขามีความสุขขึ้นตามควร
อืม
เท่าที่เราทำให้ได้
เพราะฉะนั้นใครไม่มีก็ไม่ต้องจ่ายค่ารักษา
นะครับ ก็ไม่ท้องหรอกครับคือไม่มีนี่ไม่ต้องให้นะฮะมีจะให้บ้างนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขอให้ต้องเหลือเงินไปซื้ออาหารซื้ออะไรที่จำเป็นกับครอบครัวได้ นะครับอันนี้เป็นหลักเลยนะครับที่เราปฏิบัติมาตลอด
อืม ค่ะ อ๋อนั่นบอกว่าคุณหมอนี่เป็นจิตวิญญาณของความเป็นหมอจริงๆเลยค่ะเกินร้อยเลยนะคะ
นะครับ
ค่ะ
ก็มัน
เอ๊ะ
ก็ มีครูบาอาจารย์ท่านทำให้รู้เป็นตัวอย่างแล้วนะครับในอดีตแล้วทีนี้พอเราทำไปเนี่ยเราก็เจอปัญหาอย่างอื่นอีกคนที่มีทุกข์ด้านอื่นมา
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
นะพวกติดยาเสพติด
ค่ะ
พวกยาเสพติดนี้ต้องช่วยเขานะครับเพราะว่า คนคนหนึ่งในบ้านที่ติดยาเสพติดเนี่ยไม่ได้ทำให้ตัวเขาเดือดร้อนคนเดียวนะครับเขาทำให้ครอบครัวเขาเดือดร้อนทำให้
ค่ะ
เพื่อนรอบบ้านเขาเดือดร้อน
ค่ะ
เรารักษาว่ากลับมาเป็น คนปกติ
ค่ะ
นะฮะนะไม่ให้กลายเป็นคนเสียสติคนที่ กลายเป็นปัญหาของสังคมอื่นๆเนี่ยผมว่าเป็นหน้าที่หมออีกอย่างหนึ่งที่สำคัญ
สังคมค่ะ ค่ะ
ให้เขากลับมาเป็นมนุษย์นะครับที่มีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์
อืม ค่ะ
มาทำงานเป็นปกติได้ไม่เป็นภัยร้อนคนอื่นเป็นหน้าที่ต้องทำ
ค่ะ
นะฮะแล้วควรจะทำอย่างยิ่ง
ค่ะ
แล้วอย่างหนึ่งคนในเรือนจำเนี่ย
อืม ค่ะ
ที่เราไปช่วยอบรมเนี่ยนะเพราะว่านักโทษในเรือนจำเนี่ย
ค่ะ
มีทุกข์มากนะครับ
ค่ะ
พวกนี้ก็อยู่อย่างแออัด เครียด
ค่ะ
นะถ้าไม่มีคนข้างนอกเนี่ยที่จะไปยื่นน้ำใจ
ค่ะ
ยื่นความสุขดีๆให้เขานะครับ
ค่ะ
เขาก็อยู่อย่างอาจจะมีกลุ่มหนึ่งที่อาจจะยิ่งเครียดแค้นสังคมยิ่งทุกข์ยิ่ง มีความโกรธแค้นสังคม
อืม ค่ะ
ถ้าจบออกมาแล้วออกมาจากเรือนจำแล้วก็อาจจะไปก่ออาชญากรรมต่อ แต่ถ้าเราเข้าไปในเรือนจำเนี่ยเราช่วยเหลือเขานะไป
ค่ะ
ดูแลรักษาโรคให้การช่วยเหลือทางการศึกษาทางความคิด
ค่ะ
นะให้แสดงเขาเห็นนะว่า ยังมีสังคมเนี่ยยังมีคนที่ พร้อมจะหยิบยื่นน้ำใจให้เขา
อืมค่ะ
พอคนเป็นที่ร้อนเนี่ยเขาได้อะไรอะไรเย็นๆเข้าไปเนี่ยเป็นความเขาเป็นความซาบซึ้งนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วออกมาเนี่ยเขาก็จะกลับเป็นคนที่ดีของสังคม
อืม
ไม่เป็นภัยได้ผมว่าเป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆอย่างเดียวที่ว่า
ค่ะ ค่ะ
เมื่อเราฟื้นฟูจิตวิญญาณเขาด้วย
ค่ะ
นะครับนี่เป็นเรื่องสำคัญนะเพราะว่า
ค่ะ
พวกนี้เนี่ยพอถ้าเขายิ่งเครียดแค้นสังคมหรือว่าเขา มีปัญหา
อืม
ออกมาเนี่ยไม่ได้รับคือว่าสังคม
ค่ะ
คงไม่ต้อนรับเขานะฮะแล้วเขาก็มี
ค่ะ ก็อาจทำให้เกิดความรุนแรงขึ้น
ความคิดอาจจะก่ออาชญากรรมต่อได้อีกนะฮะยิ่งเป็นภัยต่อคนอื่น
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของหมอเหมือนกันก็มีความคิดผมนะผมไม่รู้คนอื่นคิดยังไง
ค่ะ โอ้โหเรียกว่าเป็นจิตใจของความเป็นผู้ให้ตลอดช่วงตลอดเวลาเลยค่ะคุณหมอ
นะฮะก็ แล้ว ก็
นะคะแล้วทราบว่าคุณหมอเองก็เป็นคนหนึ่งที่เดินตามรอยตามแนวพระราชดำริก็อยากจะถามคุณหมอค่ะจุดเริ่มต้นของการดำเนินรอยตามแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่9อะค่ะเกิดขึ้นเมื่อไหร่แล้วทำไมถึงเลือกที่จะดำเนินทางตามแนวทางนี้คะ
คือตอนแรกนะเราก็ มันเริ่มที่ความคิดอันหนึ่งก่อนนะ
ค่ะ
เมื่อผมจบหมอมาใหม่ๆประมาณปี2525 2526นะ
ค่ะ
จบหมอใหม่ๆเนี่ยผมมีคำถามกับตัวเองเลยว่า เราเกิดมาเป็นหมอเราเกิดมาได้เป็นเรียนรู้วิชาหมอเรา เกิดมาในโลกมนุษย์ เรามาทำไมที่โลกมนุษย์นี้
ค่ะ อืม
นะคงไม่ใช่ว่ามาเพื่อจะ ประกอบอาชีพมีครอบครัวจบแล้วก็พอแก่แล้วก็ตายไป อย่างหลงๆโดยไม่รู้ว่าเรามาทำไมก็
ค่ะ ค่ะ
พยายามค้นหาความคิดความรู้ของตัวเองนะครับแล้วว่าเรามาที่โลกมนุษย์นี้ทำไมเราถึงได้มีความรู้ของหมอ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคิดเองศึกษาอะไรไปนะฮะแล้วก็
ค่ะ
คิดว่า เราน่าจะมาเพื่อมาทำอะไรให้คนอื่น นะครับนะฮะไม่ใช่มาเพื่อจะ
ค่ะ
มี ฐานะดีขึ้น
อืม
นะแล้ว ก็ตายไป
ค่ะ
นะครับโดยที่ว่าจิตวิญญาณเราไม่ได้พัฒนาขึ้นเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็เป็นความคิดเองนะฮะแล้วก็
ค่ะ
ตอนนั้นก็เห็นในหลวงท่าน เนี่ยฮะผมเป็นท่านครูนะครู
ค่ะ
ผู้ยิ่งใหญ่ท่านหนึ่งในหลวงองค์พระบรมโกศนะครับนะท่านก็ทำงานตลอดเลย
รัชกาลที่ 9 ค่ะ ค่ะ
ได้มีโอกาสดูในตอนนั้นฮะสัก30 กว่าปี
ค่ะ
ท่านส่งงานท่านออกไปเยี่ยมคน
อืม
ในชนบทนะท่าน
ค่ะ
ไปหาเขาเองนะไปหาเขาเองในที่ที่เดือดร้อนที่มีทุกข์ยาก
ค่ะ
หรือที่บางทีทางนั้นเขาก็ไม่ได้มาเรียกร้องอะไรกับท่านเลยนะให้ท่านไป
ค่ะ
เป็นอะไรที่เรารู้สึก ซาบซึ้งแล้วก็ มีความเคารพท่านอย่างสูงเลยว่าท่านอยู่ในฐานที่จะสะดวกสบาย
ค่ะ
นะฮะอยู่ในที่สะดวกสบายได้ทำไมท่านต้องตรากตรำไปช่วยเหลือคนอื่นไปดูแลคนอื่นในถึงขนาด
อืมไปในที่ที่ลำบากมากๆด้วย
สิ่งที่ทำมาทั้งหลายนี่ก็ตามรอยพระบาทท่านนะครับนะฮะว่าท่านทรงทำเป็นตัวอย่างทำให้เราดูนะว่า
ค่ะ ค่ะ
ชีวิตนะมันควรจะเป็นอย่างนี้นะครับนะฮะ นะ
ค่ะ
เราไม่เกิดมาเพื่อจะ สุขสบายตัวเราเองนะฮะเราควรจะมา เพื่อผู้อื่นด้วยนะครับนะฮะก็เป็นความคิดที่ทำมาเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ อืมค่ะคุณหมอคะเราได้นำเอาแนวพระราชดำริ อันในเรื่องไหนที่มาปฏิบัติตามบ้างนะคะ
เอา มีความสุขกับงานมั้ง
ค่ะ
<laughs> นะผมได้ทำงานตลอดท่านทำงานไม่ได้หยุดนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ดูท่านคงมีความสุขนะท่านถึงทำนั่นตลอดนะ
ค่ะ
เรา ตามรอยพระบาทท่านนะครับ
อืมค่ะคือ
นะครับ เป็นอนุละอองหนึ่งตามรอยพระบาท
ค่ะ
แล้วเราก็มีความสุขนะโดยที่การเราคือเราสึกว่า เราสึกดีต่อชีวิตเรานะว่าอย่างน้อยเราก็เป็นผู้ให้นะ
ค่ะ
เราได้ทำอะไรให้คนอื่นมีความสุข นะไอ้ตัวความรู้สึกดีๆที่ตอบแทนกลับคืนมาที่เราตัวเราเองเนี่ยมันก็ทำให้เรามีความสุขอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะก็เป็นอะไรที่ก็ทำให้เราทำต่อไปได้เรื่อยๆโดยดูท่านเป็นตัวอย่างนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะคุณหมอคะคือเห็นที่คุณหมอทำงานแล้วได้ต้องถามเลยจริงๆว่าสมาชิกในครอบครัวต้องมีส่วนที่สำคัญมากอย่างแน่นอนในการที่จะช่วยหรือว่าส่งเสริมให้กำลังใจต่างๆถ้าสมาชิกในครอบครัวมีส่วนช่วยสนับสนุนงานที่คุณหมอทำยังไงบ้างคะ
นะ ตอนนี้เป็นความโชคดีของผมนะปัญญาผมเธอเป็นคนน่ารักมากนะครับนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ท่านคิดว่าเธอเห็นเราทำแล้วเรามีความสุขเธอก็สนับสนุนนะครับ
ค่ะ
ไม่เคยเรียกร้องให้เราต้องหาเงินทองมากๆให้กับครอบครัว
อื มค่ะ
ไม่หาอะไรที่เกินความจำเป็นนะครับนะฮะแล้วทางลูกผมมีลูก3
ค่ะ
คนนะ
ค่ะ
นะครับก็น่ารักทุกคนนะทุกคนก็สนับสนุนนะครับนะ
ค่ะ
สนับสนุนนะเห็นด้วยกับที่เราทำว่ามาแล้วก็ควรจะ ช่วยเหลือผู้อื่นนะฮะทำอะไรเป็นผู้ให้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ชีวิตก็สงบก็สงบสุขดีนะฮะเพราะว่าเราก็ไม่ได้มีอะไรที่จะ
อืมค่ะ
แต่เราต้องอยากได้อย่างมีมากๆนักนะครับ
ค่ะ นี่เหมือนกับยึดหลักตามแนวพระราชดำรัสความพอเพียงของพระองค์ท่านด้วยนะคะเนี่ย
นะฮะ ครับผมว่าความพอเพียงของท่านเป็นปรัชญาที่สูงมากนะครับแต่เป็นที่ลึกซึ้งนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือถ้าเราได้ทำอะไรที่เรามีความสุขเป็นผู้ให้นะฮะ
ค่ะ
ไอ้ความสุขนั้นนะก็ พอสมควรแล้วพอดีแล้วหรือดีแล้วสำหรับชีวิตนะมันก็ทำให้ครอบครัวสงบสุขด้วยนะครับแล้วก็ทำให้ไม่ทะยานอยากมาก
ค่ะ ค่ะ
<laughs> นะครับ
ค่ะ
นะมีความสุขกับงานที่ทำอยู่ตลอด นะครับเป็นปรัชญานะคนที่ปฏิบัติตามแนวของท่านเนี่ยผมคิดว่า
ค่ะ
ผมว่าชีวิตจะสงบสุขนะ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะโดยเฉพาะแค่ความสุขของการเป็นผู้ให้นี่มากกว่าเรื่องของเงินทองที่ได้มาด้วยซ้ำไป
ครับครับก็ตามรอยพระบาทท่านนะครับ
ค่ะค่ะ
นะครับท่านเป็นครูผู้ยิ่งใหญ่จริงๆนะฮะในหลวง
อื มค่ะ
ในพระบรมโกศนะครับ
ค่ะนี่เท่ากับว่าคุณหมอนี่เป็นคนกระบี่แล้วสิคะตอนนี้
โอ้ผมอยู่นี่25 ปีแล้ว
25 ปี
25 ปีแล้ว
ค่ะ
ครับมีเรื่องเกิดนิดหนึ่งนะ
อืม ค่ะ
คือตอนแรกก็นึกว่าจะอยู่สัก 4-5 ปีแล้วกลับ
ค่ะ
4-5 ปี
ค่ะ
ทีนี้พอไปอยู่เลย 4-5 ปีเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยมีคนไข้คนหนึ่ง เขามาจากอำเภอใกล้ๆนะลูกเขาชักมาลูกเขาสัก
ค่ะ
ขวบนึงเอง เขาชักลูกเขาชักมาตัวร้อนไข้กระสูงชักนะ
ค่ะ
เขามาจากบ้านเขาที่อำเภอใกล้เคียงมาหาผมเลย
ค่ะ
นะแล้วก็ทำไมไม่รีบเข้าไปไม่เข้าโรงพยาบาลใกล้บ้านอ่ะบอกว่า มันเจ็บป่วยนะนึกถึงใครไม่ได้นึกถึงหมออย่างเดียว
อืม
มาจาก อีกอำเภอหนึ่งมาหาผมนะมาให้ของให้ช่วย
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นอะไรที่เรา ซาบซึ้งนะเรา เขา เวลาเขาทุกข์เขานึกถึงเราก่อนคนอื่น
ค่ะ
นะเพราะในการที่เราอยู่ก็คง อยู่ต่อไปก็คงได้ช่วยอะไรคนอื่นที่เขามีทุกข์อีกนะบางทีเขา
อืม
ในยามตกใจในยามทุกข์ยากที่นึกอะไรไม่ออกคนถึงเราก่อนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นการที่ก็ดีนะอยู่ต่อก็อยู่ช่วยก็เถอะนะ
<laughs> พี่บอกว่าคนไข้ตลอด24ชั่วโมงเลยใช่ไหมคะคุณหมอ
ครับ ครับก็
เคาะประตูคลินิกได้ตลอดเลยใช่ไหมคะ
ครับครับใช่ครับใช่ในโทรศัพท์กลางคืนก็โทรมาก็มีโทรมาก็เปิดประตูรับอะไรแล้วก็
อืม ค่ะ ค่ะ
คนยินดีช่วยนะเพราะเขามีทุกข์จริงๆเขาถึงเขาต้องการคนช่วยเขาพ้นทุกข์
ค่ะ ค่ะ คุณหมอคะแล้ว
นะมันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งนะครับ
ดูจากการเป็นผู้ให้ของคุณหมอแล้วอย่างนี้รายได้นี่จะมาจากที่ไหนยังไงนะคะคุณหมอเหมือนเราไม่ต้องจ่ายค่ารักษา
ก็รายได้ก็มาจากที่บ้านนี่แหละครับ
ค่ะ
คือชีวิตเรามันทำงานนะแล้วก็ครอบครัวก็เห็นด้วยนะเพราะนั้น
ค่ะ ค่ะ
แต่ได้ก็พออยู่พอกินพอสบายนะครับไม่ได้มีมากอะไรแต่ว่า
อื ม ค่ะ
เนื่องจากว่าชีวิตมันพอมีความสุขอยู่แล้วนะครับนะ
ค่ะ
คิดว่านะฮะมันก็ พอเพียงนะก็พอเพียงที่เราอยู่
อืมค่ะ ค่ะ มีครอบครัวนี้เป็นเรียกว่าเป็นกำลังเสริมที่สำคัญมากจริงๆเพื่อความเข้าใจ
นะครับ ครับครับเป็นความดีของภรรยาผมนะครับเธอเป็นคนดีคนนึง
นะคะ ค่ะค่ะ อืมค่ะ
ครับ
คุณหมอคะพูดถึงในฐานะที่เป็นคนไทยคนหนึ่งที่ได้ดำเนินชีวิตตามรอยพระราชาคุณหมอมีอะไรจะฝากถึงประชาชนคนไทยทั่วไปบ้างหรือไม่แต่อาชีพของหมอรุ่นใหม่ๆที่กำลังจะเติบโตเป็นหมอสายอาชีพหรืออะไรต่างๆด้วยอะค่ะ
คือ ทุกอาชีพนะครับทุกอาชีพนะฮะไม่ว่าอาชีพใดก็ตามนะครับเป็นคนกวาดถนนนะครับเป็นยามนะฮะเป็น
ค่ะ
คนขับแท็กซี่นะฮะเป็นคนขับรถเมล์ผมว่าทุกอาชีพมีศักดิ์ศรีมีเกียรตินะฮะมีหน้าที่ที่ต้องทำ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะในการบริการคนอื่นทั้งนั้น ทุกอาชีพนะครับ นะมีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เป็นคนเท่ากัน นะไม่เฉพาะแต่หมอนะครับ
ค่ะ
นะ มีสิ่งที่ต้องทำเพื่อจะให้คนอื่น นะฮะนะ ทุกๆคนนะ ก็ อยากให้ทุกคนภาคภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองเป็น
ค่ะ
นะครับแล้วชีวิตเนี่ยมันสั้นจริงๆผม ปีนี้อายุ61ปี
ค่ะ
ผมยังจำสมัยผมอายุ10กว่าปีได้เลย10กว่าปียังชัดเจนสมัยผมเรียนมศ5ม4มศ5ที่เรียนบดมเรียนจุฬาผมยังจำได้ชัดเจนเวลามันสั้นมากจริงชีวิต
ค่ะ ค่ะ เวลามันผ่านไปเร็วมาก
เร็วมากจริงๆนะครับนะฮะเพราะนั้น
ค่ะ
การที่ ระลึกให้ได้ว่าเรามาที่โลกนี้เพื่อทำอะไร เราคงไม่ใช่ว่าเกิดมาแล้ว แก่ตายไป
ค่ะ
หรือเป็นอะไรตายไปโดยที่รู้สึกว่า ไม่ได้ทำอะไรให้โลกเลยหรือไม่รู้เลยว่าเรามาที่โลกนี้เพื่อทำอะไร เราคงไม่ใช่มากอบโกยหาเงินทองมา หาชื่อเสียงหา ทรัพย์อะไรที่มา สะสมมากเพราะมันเอาไปไม่ได้นะครับทุกอย่างเอาไปไม่ได้หรอกครับนะมีแต่
ค่ะ ค่ะ
จิตวิญญาณเรานะครับนะฮะที่จะ สูงส่งขึ้นหรือต่ำลง นะครับสิ่งที่ผมทำนี่ไม่ใช่ความดีพิเศษนะครับเป็นสิ่งที่
ค่ะ
แพทย์ทั้งรุ่นก่อนๆรุ่นครูบาอาจารย์นะฮะรุ่นพี่รุ่นน้องหลายๆคนก็ทำมานะครับมีอะไรกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับนะ แล้วก็เป็นสิ่งปกติที่แพทย์ ที่ ซาบซึ้งใน
จิตวิญญาณ
พระบรมราโชวาทของพระบรมราชชนกท่านแล้วนะฮะขอให้เห็นแก่ประโยชน์ของ
ค่ะ ค่ะ
ผู้อื่นเป็นที่หนึ่งประโยชน์ส่วนตนเป็นที่สองนะครับ นะครับแล้วก็ สิ่งอื่นๆนะ ลาภยศสรรเสริญนะก็จะตามมาเองพอสมควร
ค่ะ
กับที่ได้ทำไปแต่ว่า ขอให้เห็นประโยชน์ของผู้อื่นเป็นที่หนึ่งนะครับ
ค่ะ
อย่าเห็นแก่ตัวเกินไปเห็นแต่ประโยชน์ส่วนตนของเราเองเป็นที่สอง และรองจากคนอื่น
ค่ะ ค่ะ
นะผมคิดว่าแพทย์ทั้งหลายที่ซาบซึ้งในพระบรมราโชวาทที่ท่านประทานให้นะก็
ค่ะ
ปฏิบัติอย่างนี้เป็นปกติอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะโนฟังแล้วรู้สึกแบบต้องบอกว่าชื่นชมคุณหมอมากๆนะบอกเป็นพ่อพระของคนที่นั่นเลยนะคะ ซึ่งต้องขอบคุณทางคุณหมอมากๆนะคะ
ครับขอบคุณมากครับ ครับขอบคุณนะครับ
ขอบพระคุณมากค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะนะคะก็ต้องขอบคุณคุณหมอสมเกียรติกิจธรรมเชษฐ์นะคะที่ได้มาพูดคุยแล้วก็บอกเล่าเรื่องราวดีๆให้คุณผู้ฟังได้รับทราบกันนะคะในเรื่องของการดำเนินรอยตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่
ครับ
9 ผ่านทางรายการของเราในวันนี้นะคะแล้วก็คุณผู้ฟังสามารถที่จะติดตามรายการตามรอยพระราชาได้ในครั้งต่อไปในวันศุกร์ที่ 25 สิงหาคมเวลา 13:15 น.โดยประมาณค่ะ
ติดตามรายการตามรอยพระราชา ได้เป็นประจำทุกวันศุกร์ที่ 2 และที่ 4 ของเดือน ทางสถานีวิทยุจสร้อยสนับสนุนรายการโดยสำนักงาน